พาเด็กมาทำพาเด็กมาดูจาก สวัสดีครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรมาแนะนำรู้จักกับว่านตัวหนึ่งนะครับ เป็นว่านนำโชคตัวหนึ่งนะครับ คือว่านพญาเย็นครับ ผมมาดูครับวันนี้มากับบริษัทออมเฮิร์บ ครับผมเพราะว่าเราจะพาเด็กมาเก็บสมุนไพรครับ มาดูเลยครับ ผมมาเรื่อยๆเลยครับ ตามมาเลยครับ ครับ ไปทางนู้นแล้วนะครับ นะครับ สมุนไพรเราก็จะอยู่ในป่าแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่น้องกำลังเก็บอยู่ นี่ครับ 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 นี่คือว่านพญาเย็นนะครับ ผมจะเป็นต้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับน้องก็จะขุดแบบนี้ไป ซึ่งเราจะมาเอาอยู่ในป่า เขาเป็นว่านมงคลครับ ให้อยู่ร่มเย็นมีความสุข ครับ เนี่ยครับ อยู่ด้านหน้าครับ มาทั้งบริษัทครับผม บริษัท My Om Herb มาหมดเลยนะครับ มาหมด
เอามาใส่
ยังแย่งงานดิ
เตียงอีกอันหนึงเราอยู่ไหน
อยู่กับติ๊ก ติ๊ก
เตียง เตียง เตียงยังมีสองอันออกมาแบบนี้ เร็วก็เอานะ เนี่ยต้นเร็วน้อย
เวลามาถ่ายละครในป่าเนาะ นี่แหละครับเนี่ย
เรียนมักลักลี่พืช
บรรยากาศของพาพนักงานมาหาสมุนไพรนะครับ อันนี้คือฝ่ายแผนกตัดต่อของเรานะครับ ผม
วันนี้ได้ครับ
ของบริษัท My Om Herb อันนี้คือบอสใหญ่ คุณหมอออมสิน อันนี้คือ marketing ของเรานะครับ นี่น้องเสื้อเทานี่คือ marketing ของบริษัท นี่น้องคนนี้แหละ
เห็นไม่กินไม่ได้ใช่ไหมหมอ
ไม่ได้ พี่ดาพี่ดาเอาอยู่เทิงโพนพี่ดากันตั้งหลาย
เออ
มาดามมาสิเสียมอยู่ไหน โอ้ยพูดเหรอ แก๊ปพี่ดาแก๊ป ออยมาลองขูดสิออย
อันนี้ก็น้องใหม่มาฝึกงาน
พูดอะไรยังเทิงโพนพูดอะไร
แกขึ้นไปเลย
ย่อ
หนูขึ้นไม่ได้
อีออยสิข้าน
นี่ครับ
ลองขูดดูสิ
คุณหมอเขามีสรรพคุณอะไรบ้างทางยา
สรรพคุณทางยาเป็นยาเย็น แล้วก็เป็นยาแก้ไข้ด้วย แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ๋อ แต่เป็นว่านมงคลใช่ไหมครับคุณหมอ
นี่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในทางว่านมงคลมากกว่า
นี่ครับ
นี่ค่ะอันนี้ว่านพญาเย็นนะคะคนที่ชอบเสี่ยง
น้องอันนี้น้องไอดา
โอพี่มาดูนี่เร็ว
หวยนะคะเรื่องโชคชะตาก็เอาไปปลูกกันนะคะตามน้องเรด้ามานี่ค่ะ
วันนี้ดารามีเยอะมากเลย
บ่ให้ใส่
กุหลาบเต็มเลย
ทางค่ายเรามาเยอะมากเลย มาทั้งค่ายเลย นี่แหละครับ นี่คือพิษมาดามติ๊ก
สวัสดีจ้า
พี่จ่าจ้ะ
อันนี้ ต้องเข้าใจนะครับทริปนี้ตัดต่อยังต้องออกมาขุดสมุนไพรเลย
จับมือแล้ว
เป็นคลิปที่ดีที่สุดของบริษัท
ต้นอะไรอ่ะด้า ต้นกระด้านค่ะ อ๋อต้นด้าเหรอ
มาดามอย่าได้เร็ว
เร็วบ่เพื่อนใน
อยู่ฝั่งนู้นไงเอ้ยตรงนู้นเออใช่ใช่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออไปเดินไปด้วย
นี่เร็วหมดแล้วนี่นี่
เอาคือมาเอาอันนี้นี่
นี่เร็ว
เออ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 
เอออันนี้ก็เร็วหมดเลย
นี่เร็วแต่เร็วน้อยๆครับ
ช่วยเอาต้นนี้ก่อน
อ๋อ
ใส่กระบุงกระจายอยู่ทางไหนคะ
อันนี้คือเลี้ยวน้อยนะครับ เนี่ยครับ
ต้องเอาผมเข้าป่าน้ำแล้วนี่
เออ เนี่ย
ต้องผมเข้าป่าน้ำแล้วนี่
โอ้
สายบุกเบิก
ขุดได้อยู่บ่นี่ เบิ้งสิขุดนี่
ได้ได้
ขุดเป็นอยู่บ่ล่ะ
เอา ขุดเอาดินมันอยู่บ่
บ่ บ่ได้เอาดิน
เอาทา
เอาแต่ฮะ
เอาซะ
นี่ครับ อันนี้คือเลี้ยวน้อย
ได้อยู่บ่ครับ
นี่จ้ะ ได้ ได้
เลี้ยวน้อย
นี่ขุดจ้ะ หมากแหน่งครับ หมากแหน่ง
เลี้ยวน้อยหรือหมากแหน่งนะครับ ภาษาอีสานนะครับ
เป็นสมุนไพรส่งออกต่างประเทศนะครับ แพงครับ เออ นั่นแหละ
ครับผม ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม ฝากติดตามกับป๋องแป้งสมุนไพรด้วยนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้มีความสุขมากเลยอ่ะ พี่ชายจะขุดนะ พี่เอาเสียมมา เดี๋ยวขุดเดี๋ยวทีเนี้ย เอาติ๊กถือ เดี๋ยวหนูเหนื่อย
เอาได้เบิด
เอาให้พี่ติ๊กถือ